สวัสดีค่ะ ทักทายอีกแล้วรอบสอง ใส่หูฟัง คาคุมครีมบำรุงผิวเซรั่ม เป็นไงบ้างจ้าทุกคน สบายดีกันไหมคะ เสียงหูฟังมันก็ตึกตึกตึก อย่าบอกนะมันไม่มีแบตหรือว่ายังไงเนี่ย แป๊บหนึ่ง มีอยู่ ลงคลิปติ๊กต็อกกับดราม่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ลงคลิปหัวขวัญอันนั้นซื่อ เฮ็ดคลิปขำๆ ที่ไอ้บังให้คลุมผม ให้คลุมหน้าปิดหน้าปิดตา ผู้ใดอยากฮู้ก็เข้าไปเบิ่งในติ๊กต็อกเด้อพี่น้องเอ้ย ดราม่าตายแล้ว แต่เก่าก็คือบ่มีคนเบิ่งนะ คลิปอยู่ซื่อมันก็คือ AI มันก็คือส่งคลิป <laughs> ผู้ลางคนก็เข้าใจผิดเนาะ โอ้ย เป็นหยังคือต้องให้คลุมหน้าแนวนั้น เวอร์วังอลังการ เป็นตาอยู่ยากอึดอัดแท้ คือไปอยู่ กลับบ้านเฮาไปอยู่เฮ็ดหยัง มาหม่องมันยาก หม่องมันอึดอัด บ่เป็น บ่เอาดอก ผัวแนวนี้ จั่งซั้นจั่งซี้ ก็เว้าไป โอ้ เว้าไปทั่วคนก็ได้ ห่าลางคนก็ว่า โอ้ ทนเอา เขาว่าเงินเขาดีว่าซั่น เงินเขาดีก็เลยต้องทนแม่นบ่ ห่าลางคนก็ว่าเวอร์เกิน เคยมาปากีอยู่ บ่เห็นเขาแต่งกันแนวนี้ ห่าลางคนก็ว่ามันเป็นกฎหมายของเขา ถ้าบ่เฮ็ดก็สิถูกจับจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย พี่น้อง มันบ่แม่นแนวนั้นค่ะ จะคลุมก็ได้ ไม่คลุมก็ได้ค่ะ ผมที่ปากีสถานน่ะ สิปิดหน้าก็ได้ บ่ปิดก็ได้ มันบ่มีกฎหมายค่ะ ที่ปากีสถาน บ่ได้มีกฎหมายบังคับให้ผู้หญิงปิดหน้าปิดตาเด้ ขนาดนักข่าวเขายังบ่ได้คลุมผม มาดูค่ะ มาปากีแล้วสิเห็นปากีสถานนี่เสรีอยู่เด้พี่น้อง เสรีภาพเยอะอยู่เด้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องคลุมเด้ แล้วแต่คนที่คลุมเฮาก็ เออเนาะ เฮาเป็นมุสลิม เฮาก็ต้องคลุม เฮาก็ต้องปิด ก็มันก็ดีอยู่ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง หมายความว่าห่าลางคนก็เพิ่นก็เข้าใจผิด ตอนแรกก็เห็นดราม่าหลาย ก็ตอนแรกก็เลยว่า โอ๊ย คร้านตอบคอมเมนต์ ก็เลยบ่ตอบ เพราะมันหลายคอมเมนต์โพด บัดคิดไปคิดมาก็เลยว่าย้านคนที่บ่เคยมาปากี เขาเจ้าสิย้านปากีสถานบาดนี้ ย้านเขาเจ้าบ่กล้ามา ก็เลยเฮ็ดคลิปตอบไป ปากีสถานไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มีกฎหมาย โอ๊ย รำคาญจังเลย คิมระวังเนี่ย เพิ่นบ่ได้มีกฎหมายบังคับให้ผู้หญิงต้องปิดหน้าปิดตา ต้องคลุมผม ถ้าไผบ่คลุม ถ้าไผบ่ปิด ตำรวจสิจับจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นเด้อพี่น้อง ไม่ได้มีนะ ปากีสถานนี่เสรีภาพเยอะอยู่นะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ที่ไอ้ชายเฮ็ดคลิป เพราะว่าแฟนไอ้ชายลาวบ่อยากให้คนอื่นเห็นเมียลาวซื่อๆ ไปข้างนอก ไปเมืองอื่นลาวก็บ่ว่าดอกพี่น้อง คือเขาไม่ได้ดูเราทุกคลิปไง เขาดูเราแค่คลิปนั้นคลิปเดียวแม่นบ่ โอ้ย ถ้าว่าลาว คันลาวด่าน่ะ ไอ้ชายเล่นโซเชียลบ่ได้ดอกเนาะ แฮ่งไอ้ชายแฮ่งเล่นโซเชียล แฮ่งเปิดหนังหน้าโลดแล้ว ถ้าไปเมืองอื่นน่ะ ลาวให้เปิดอยู่ ลาวบ่ได้ว่าดอก มันคือเราอยู่ที่นี่ เราก็อยู่เมืองเล็กๆ มันไม่มีต่างชาติเนาะพี่น้องครับ คือการปกปิดหน้าตาเรามันก็ดีไปอย่าง มันก็ซ่อยป้องกันตัวเฮา จะได้บ่ต้องเป็นจุดเด่น ถ้าเฮาเปิดหน้าคนก็สิเห็นเฮา เราก็ไม่แน่ มันอาจสิแบบเกิดอันตรายขึ้นมาจั่งซี้เนาะ เพื่อความปลอดภัยของเราด้วยแหละ แล้วเรายิ่งเป็นต่างชาติ แล้วเราบ่ได้อยู่เมืองแบบว่าเมืองใหญ่ เมืองอันนั้นแม่นบ่ อยู่นี่เพิ่นมีแต่ต่างชาติ แล้วแฮ่งช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ดีเนาะ ถ้าเกิดว่าไปข้างนอกไปแต่กับผู้หญิง โดนโจร โดนจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะแม่นบ่ แล้วก็ถ้าว่าคนเห็นเฮา เขาก็สิว่า เอ้า ต่างชาติ ต่างชาติ บัดนี้เขาก็สิว่าละ ไชนีส ไชนีส คนจีน แล้วเขาบ่ได้ฮู้ดอกคนไทยเฮานั่น ถ้าเฮาบ่บอกเขาว่าเฮาเป็นคนไทยน่ะ เขาบ่ฮู้ เขาจะคิดเลยว่าเราเป็นคนจีน มีแต่คนสิอยากเข้ามาเว้า อยากมาคุยกับเฮา อยากมาขอถ่ายรูป พี่น้องเอ้ย ปานว่าดาราพู้นแหล้ว <laughs> แต่ก็เฮ็ดคลิปตอบเพิ่นไปแล้ว แต่ว่าบางคนเพิ่นก็อาจจะยังไม่ได้ดูคลิปที่เราตอบมันเนาะ เพิ่นก็ยังกลับไปเบิ่งคลิปนั่น AI ก็ส่งแต่คลิปอันนั้นนั่นแหละ ก็เลยดราม่ากันสนั่นหวั่นไหว <laughs> ในติ๊กต็อกไอซาจ้ะทุกคน อยู่ซื่อๆ AI ก็ส่งคลิป อยู่ซื่อๆ คลิปก็ส่ง บัดนี้คนก็มาดราม่า โอ้ย โอเวอร์ คนก็คือบ่ได้เบิ่งเนาะ อันตอนเฮ็ดคลิป ตอนที่เฮาเว้า เฮาก็บ่ได้ฮ้องไห้นั่นนะ เฮาก็บ่ได้ว่าถืกผัวบังคับจั่งซั้นจั่งซี้ ก็หัว เฮาก็ยังหัวยังขำอยู่ ที่ลงก็คือขำ ขำผัวเจ้าของน่ะ โพดโพ <laughs> คันใส่ผ้าห่มได้แล้วคือสิให้ใส่อยู่ดอก ให้คลุม <laughs> คลุมเบิด <laughs> ดราม่าเด้อพี่น้อง โอ้ย อย่าดราม่ากันเด้อค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวปากีสถานนะ ปากีสถานไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นจ้าทุกคนเด้อ อย่าไปกลัวเด้อ ปากีสถานก็คือแค่เพียงแต่ว่าเศรษฐกิจเขาบ่ดีเท่านั้นแหละ ไฟดับ น้ำบ่ไหล <laughs> เน็ตบ่ดี <laughs> นั่นแหละก็คือปัญหาที่รัฐบาลควรแก้ไขนะคะ คือไฟ น้ำ แล้วก็เน็ต ค่ะ ได้โปรด <laughs> ถ้ารัฐบาลอยากแก้ไข กรุณาแก้ไขตรงนี้ด่วน <laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you ค่ะทุกคน